แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ รัฐบาลไม่นิ่งนอนใจนะคะ เดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและที่สำคัญค่ะ ในส่วนของใครที่ได้รับผลกระทบ เร่งจ่ายเงินเยียวยาตามระเบียบของทางกระทรวงการคลัง ในส่วนของข้าวนะคะ พืชไร่พืชผักรวมไปถึงไม้ผลไม้ยืนต้น พี่น้องเกษตรกรได้รับเงินช่วยเหลือตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ถึง สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ ซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน รับการช่วยเหลือไม่เกิน สามสิบ ไร่ต่อครัวเรือน ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้า ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่อเนื่องนะคะ ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็แจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากบพ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ค่ะจากสถานการณ์ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเมียนมา มาประเทศลาวตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนั้นนะคะ ทำให้มีการเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งรวมถึงการระบายน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอาจส่งผลกระทบให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขัง น้ำล้นตลิ่ง แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทำให้มีพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยแล้ว สิบเก้า จังหวัด ตอนนี้รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจต่อปัญหาดังกล่าวนะคะ ได้ประสานงานในส่วนของจังหวัดต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็หน่วยงานเกี่ยวข้องลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนทันที โดยพื้นที่ที่สถานการณ์คลี่คลายแล้วจะมีการเร่งสำรวจประเมินความเสียหาย แล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไปค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของพืชผลเสียหายจากน้ำท่วม ยังมีการจ่ายเงินเยียวยาเหมือนเดิมค่ะนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่านะคะ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความห่วงใยพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วมจากเหตุกรณีพายุดีเปรสชันมู่หลานแล้วก็ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศไทยค่ะ ซึ่งล่าสุดทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการสั่งการให้เร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ซึ่งตอนนี้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัด ได้แก่กำแพงเพชรเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแพร่พิษณุโลกเพชรบูรณ์พะเยาน่านสุโขทัยอุตรดิตถ์เลยหนองคายแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีแล้วและได้รับในส่วนของการแจ้งเหตุสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจำนวนกว่า สองหมื่นสามามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย แล้วก็มีพื้นที่เกษตรกรคาดว่าเสียหายจำนวนกว่า แปดหมื่นแปดพันสามร้อยห้าจุดสองห้า ไร่ค่ะซึ่งล่าสุดในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือยังคงเป็นไปตามเกณฑ์เดิมนะคะให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หากเกิดหากมีหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยค่ะและอัตราให้ความช่วยเหลือข้าวนะคะยังคงจ่ายเงิน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ พืชไร่พืชผัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ค่ะ ไม้ผลไม้ยืนต้นและก้อนอื่นนะคะ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ ตามพื้นที่เสียหายจริงไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ทั้งนี้นะคะเป็นไปตามอธิบดีกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย หรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากนะคะสำหรับการยืนยันช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็เสียหายมีการเยียวยาจ่ายเงินเหมือนเดิมหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ค่ะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ